วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำ10 นักเตะนะครับ น่าแลกนะครับ และก็คุ้มค่าที่สุดเลือกใครคุ้มที่สุดนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำ10 นักเตะนะครับ น่าแลกนะครับ และก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับ week 1และก็ week 2นะครับเพื่อนๆ และก็จะอธิบายทั้ง 10 ตัวด้วยนะครับว่า 10 ตัวเนี่ยเล่นเป็นยังไงนะครับ เลือกใครคุ้มที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะเรียงลำดับตั้งแต่อันดับ 10 ไปจนถึงอันดับที่ 1 นะครับ ที่ผมมองว่าคุ้มที่สุดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้าง 10 ตัว เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ผมให้อันดับ 10 นะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่าตอนนี้ ก็คือเดวี่นั่นเองนะครับเพื่อนๆอาฟองโซเดวี่ตัวนี้นะครับ ก็คือเก่งมากนะครับเพื่อนๆ เป็นแบ็กซ้ายที่เร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ รูปร่างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แบ็กซ้ายมี 104 อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือโรเบโตคาร์ลอสอีก 1 ตัวนะครับเพื่อนๆ แน่นอนนะครับ ความเร็วเดวี่ดีกว่า 121 120 นะครับ คาร์ลอสเนี่ยประมาณ 115 นะครับเพื่อนๆ แต่ถามเรื่อง AI นะครับ AI คาร์ลอสยังดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับผมเนี่ยเดวี่คือ No 2 ความคุ้มค่าให้อันดับ 10 นะครับ เพราะผมมองว่า OVR 104 นะครับ ใช้ 600 เนี่ย ผมมองว่ามันแพงไปนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมมองว่าสักประมาณ 450 จะเป็นตัวที่คุ้มมากนะครับ และก็น่าแลกมาก 600 ถามว่าถ้าใครไม่มีแบ็กซ้ายดีๆ ก็แลกมาเล่นได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครเติมผ่านนะครับแอลลี่โคเก่งมากนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ อันดับที่ 9 นะครับ ที่ผมมองว่าแลกมาเล่นได้นะครับเพื่อนๆ ความคุ้มอันดับที่ 9 นะครับ ก็คือแฟรงค์ไรกาดตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ แฟรงค์ไรกาดตัวนี้นะครับ ยังไงก็เก่งมากอยู่แล้วนะครับ ในตำแหน่ง CDM OVR 105 ตัวนี้นะครับ คือสุดอยู่แล้วนะครับ AI ก็ดีนะครับ ไรกาดได้ทั้ง 2 โหมดนะครับ Manager ก็ได้ Intuit ก็ได้นะครับเพื่อนๆไรกาดแต่ที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง CDM เนี่ยเอาจริงๆ ไม่ใช่ตำแหน่งหลักนะครับเพื่อนๆสำหรับผมเนี่ยคือตำแหน่งรองนะครับ และใช้ชิกซอ600เนี่ย ผมมองว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับ รายการตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมตีราคาประมาณ 500 ชิกซอนะครับเพื่อนๆ จะคุ้มกว่านี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ 600สำหรับผมคือแพงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครอยากได้ CDM นะครับ มายืนรับแน่นๆนะครับ เล่นยาวๆ ก็แลกได้นะครับเพื่อนๆ เก่งมากนะครับแฟรงค์รายการที่สำคัญคือเล่นได้ทั้ง 2 โหมดนะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ อันดับที่ 8 นะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ อยู่ในสัปดาห์ที่ 1 นะครับ นั่นก็คือ ลาฟินยานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ลาฟินยาตัวนี้ก็คือเป็น RW ที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าน่าเล่นมากนะครับ Weak Foot เป็น 4 นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเล่นปีกขวาเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับโมซาร่าเนี่ย ก็ผมชอบราฟินยามากกว่านะครับเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียของราฟินยานะครับมีอยู่อย่างเดียวก็คือ work rate นั่นเองนะครับ work rate จะเป็นสูงๆนะครับ มันจะยืนไม่สูงมากนะครับเพื่อนๆ แต่เอาไปเล่นจริงก็คือเก่งมากนะครับ Manager ก็เก่งนะครับ มี Playmaker มียิงไกล มีเหนือชั้นนะครับเพื่อนๆ ครบเลยนะครับ คือเล่นได้อีกสักพักหนึ่งนะครับราฟินยา แต่ที่ผมให้ความคุ้มค่าอันดับที่ 8 นะครับ เพราะว่าชิกซอในการแลกนะครับ 500 นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมมองว่าสักประมาณ 400 เนี่ยจะคุ้มมากนะครับ 500 ผมรู้สึกว่ามันแพงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครขาดตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือแลกมาเล่นได้เลยนะครับ เก่งแน่นอนนะครับราฟินยา มาถึงอันดับที่ 7 นะครับ ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ และก็น่าแลก ผมให้เป็นโตนารีตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นอยู่นะครับเพื่อนๆ คือมันเก่งมากนะครับโตนารี AI ดีมากนะครับเพื่อนๆ ข้อเสียอย่างเดียวของโตนารีที่ผมมองเห็นในตำแหน่งนี้ก็คือผมรู้สึกว่าตัวมันเล็กไปนิดนึงนะครับ อย่างอื่นเนี่ยคือครบแล้วนะครับโตนารี tackle ดีนะครับ ยืนตำแหน่งดีนะครับ ส่งบอลดี ครบแล้วนะครับ เพียงแต่รูปร่างมันเล็กไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้เล่นได้ทั้ง Head to Head แล้วก็ Manager นะครับ มีเน้น Tackle นะครับ มีส่งไกลแล้วก็มี Playmaker ด้วยนะครับ สายฟรีนะครับ หรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ใช้ชิกซอแค่ 250 นะครับ ผมมองว่าแลกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็คุ้มนะครับโตนารีแต่ที่ผมให้อันดับ 7 นะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับ CDM มันไม่ใช่ตำแหน่งหลักนะครับเพื่อนๆ ความคุ้มค่าก็เลยลดน้อยลงมานะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นแผนมี CDM นะครับ แล้วยังขาด CDM อยู่ แลกไปเล่นได้เลยนะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับโตนารีและมาถึงอันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 6 ของความคุ้มค่านะครับ ผมให้เป็นมิลิเตาตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ผมมองว่าโคตรคุ้มเช่นกันนะครับ ใครที่หากองหลังอยู่นะครับเพื่อนๆ แนะนำเลยนะครับ มิลิเตาเล่นได้นะครับ tackle ดีมากนะครับ AI โคตรดีนะครับ มิลิเตา ลูกโหม่งก็คือทีเด็ดเช่นกันนะครับเพื่อนๆ มิลิเตาตัวนี้นะครับ รูปร่างเนี่ยมันไม่ได้หนานะครับเพื่อนๆ มันจะออกแนวบางๆสูงๆนะครับ คล้ายๆคันนาวาโรนะครับเพื่อนๆ เป็นคันนาเวอร์ชั่นสูงนะครับ ตัวนี้มีความเร็วนะครับเพื่อนๆ เบียดปะทะได้นะครับ แล้วก็กระโดดดีมากนะครับ กระโดด 120 นะครับ ได้ทั้ง A2A แล้วก็ Manager นะครับ มิลิเตา มีโหม่งทรงพลังด้วยนะครับเพื่อนๆ ลูกเตะมุมก็โหม่งได้บ่อยนะครับ มิลิเตา ไม่แย่นะครับเพื่อนๆ โดยรวม speed ก็ 100 นะครับ แลกไปเล่นได้เลยนะครับ 350 ผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับ มิลิเตา และมาถึง top five นะครับ 5 อันดับสุดท้ายของความคุ้มค่านะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 5 เนี่ยผมให้เป็นคาฟูนะครับ คาฟูตัวนี้คือโนหนึ่งนะครับสำหรับผมตอนนี้สำหรับผมเนี่ยผมชอบคาฟูมากกว่าไมคอนนะครับ ตัวไมคอน105เนี่ย ผมมองว่า AI ยังไม่สู้คาฟูนะครับเพื่อนๆ คาฟูตัวนี้ AI คือสุดมากนะครับ ตั้งแต่ร่างเก่าแล้วนะครับเพื่อนๆ การ tackle นะครับ ความเร็วคือโคตรดีนะครับเพื่อนๆ ถามว่าทำไมถึงจัดให้อยู่อันดับที่ 5 นะครับ ทั้งที่มันเป็นโนหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจิ๊กซอว์มันเยอะมากนะครับ 700 นะครับเพื่อนๆ ผมตีว่าสักประมาณ 600 นะครับ จะคุ้มกว่านี้ และมาถึงอันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 เป็นนักเตะสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ซึ่งผมให้อองรีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อองรีตัวนี้ก็คือเก่งมากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ได้ทั้ง A2A แล้วก็ Manager นะครับ A2S ได้สับได้ตอกยังไงก็หายนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าบางจังหวะนะครับ อองรียังไม่ได้คมมากนะครับเพื่อนๆ บางจังหวะเนี่ยมียิงไปติดเซฟเช่นกันนะครับ และก็ในส่วนของเท้าซ้าย patch นี้ ยังคงเล่นได้สบายนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า patch หน้าเนี่ยยิงยากแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะสายบัตรจอนะครับ บัตรจอเท้าซ้ายนะครับ โอกาสเข้าเนี่ยผมให้ไม่ถึง 50%นะครับเพื่อนๆ ระดับความคุ้มตอนนี้ก็เลยให้อันดับที่ 4 นะครับ แต่ว่าตัวมันเก่งมากนะครับ นี่คือกองหน้าที่เล่นไปได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ อันดับที่ 3 ในเรื่องของความคุ้มค่าและก็น่าแลกนะครับ ผมให้เป็นตูเร่นะครับเพื่อนๆ ก็ตูเร่ OVR 100 ตัวนี้นะครับ ที่สุดแล้วนะครับ ได้ทั้งเกมรับและก็เกมรุกนะครับเพื่อนๆ AI โคตรดีนะครับ work rate กลางๆไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ ตูเร่เล่นได้สบายนะครับเพื่อนๆ Manager ก็เก่งมากนะครับ S2S ก็ยิงคมนะครับ ตูเร่ไม่แย่เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าปัจจุบันนี้คูลิต105 คือโน1นะครับ ผมให้ตูเร่โน2นะครับเพื่อนๆ ก็ผมให้ลองจากกุลิตเลยนะครับ ก็น่าแลกมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาจิ๊กซอว์แล้วนะครับ ผมมองว่ามันไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆ 550 จิ๊กซอว์นะครับ ได้ตูเร่ไปเล่น ต่อไปนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 เนี่ย ผมให้เป็นเฟอร์ดินานด์นะครับเพื่อนๆ เฟอร์ดินานด์ตัวนี้ก็สุดมากนะครับ speed 103 นะครับเพื่อนๆ แลกมาเนี่ยเล่นได้อีก 3 เดือนนะครับเฟอร์ดินานด์ตัวนี้ ในส่วนของพลังแฝงก็จะมีเน้น tackle แล้วก็โหม่งทรงพลังนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้ปรับ work rate มาด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ speed ก็ดีนะครับเฟอร์ดินานด์ตัวนี้คือครบเครื่องมากนะครับ AI ก็ดีนะครับเพื่อนๆสำหรับผมตอนนี้นะครับ ผมให้เป็นโน1 CB ด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ลองเล่นมาแล้วนะครับเฟอร์ดินานด์ตัวนี้โคตรเก่งนะครับ ผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับ 550 จิ๊กซอว์นะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์อย่างที่บอกนะครับเล่นได้อีก 3 เดือนนะครับเฟอร์ดินานด์ตัวนี้แลกมาเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆ และอันดับที่ 1 ของเรานะครับ ก็คือ นักเตะจากสัปดาห์ที่ 1 นะครับเพื่อนๆสำหรับผมก็คือชิโนล่านั่นเองนะครับ ชิโนล่าตัวนี้5/5นะครับรองรับ patch ใหม่นะครับเพื่อนๆ patch ใหม่ยังคงเล่นได้สบายนะครับสำหรับชิโนล่าตัวนี้นะครับ และที่ผมบอกว่ามันคุ้มนะครับเพราะว่า ชิโนล่าตัวนี้เล่นได้3ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆมีตำแหน่ง CM และก็ ST ด้วยนะครับซึ่งตำแหน่ง CM เนี่ย หายากมากนะครับเพื่อนๆที่เป็น5/5นะครับ ที่ผมนึกออกก็มีแค่เนย์มาร์นะครับ ที่มันนับสายฟ้าได้นะครับเพื่อนๆหายากจริงๆนะครับแต่ว่าชิโนล่าตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้เด่นที่สุดเนี่ยเอาไปเล่นกองหน้านะครับเพื่อนๆโคตรเก่งนะครับแล้วก็โคตรคุ้มนะครับชิโนล่า ข้อหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามให้แก่เพื่อนๆได้แล้วนะครับเพื่อนๆชอบถามกันมากนะครับระหว่าง ชิโนล่ากับอองรีเลือกใคร ส่วนตัวผมชิโนล่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยแผ่นหน้าเล่นสบายนะครับ และที่สำคัญคือมันเล่นได้3ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆมันทำให้เราสามารถเปลี่ยนแผนเล่นได้หลายแผนนะครับ ชิโนล่าตัวนี้คุ้มสุดแล้วนะครับ2สัปดาห์แรกเพื่อนๆหลายคนก็คงสงสัยนะครับแล้ว มันจะมีอีก2ตัวนะครับมันไม่น่าแลกหรือมันไม่คุ้มยังไงนะครับก็ผมมองว่า2ตัวนี้นะครับ ที่ผมหมายถึงก็คือ เปโรและก็อัมซิกนะครับเพื่อนๆ2ตัวนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เล่นได้นะครับไม่แย่นะครับเพื่อนๆ2ตัวนี้ เปโรนะครับผมมองว่าถ้าใครขาดแบ็คขวาเนี่ยแลกไปเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันคือแบ็คขวาตัวท็อปไหม ก็ยังไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ รูปร่างมันเล็กนะครับ เกมรับอาจจะมีหลุดตำแหน่งบ้างนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งที่มาช่วยก็คือความเร็วนั่นเองนะครับสำหรับเปโลโปโลตัวนี้นะครับ ไม่แย่นะครับถ้าใครจะแลกก็ แลกได้นะครับราคาก็ไม่แรงมากนะครับ250จิ๊กซอว์ ส่วนน้ำซิกตัวนี้นะครับก็คือน่าเล่นเช่นกันนะครับเพื่อนๆ แต่ผมมองว่า300จิ๊กซอว์เอามาแลกตำแหน่ง CM นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งรองเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพื่อนๆ เก็บอีก50นะครับไปแลกมิลิเตาดีกว่านะครับสำหรับผม แต่ถ้าใครขาด CM จริงๆนะครับ ก็แลกมาเล่นได้นะครับอัมซิกตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ก็แลกได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆรวมๆแล้วนะครับที่ล่าแรก2สัปดาห์แรกก็มีประมาณ10 12ตัวนี้นะครับ ที่หน้าแรก คุ้มสุดอย่างที่ผมสรุปไปนะครับนั่นก็คือชิโนล่านั่นเองนะครับ ยังไงก็ควรแลกทุกคนนะครับชิโนล่าถ้าเพื่อนๆมีแต้มนะครับณตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้แลกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายังเหลืออีก2สัปดาห์นะครับ แต้มผมก็ยังเก็บไว้นะครับเพื่อนๆ ผมยังอดใจนะครับอดใจรอดูอีก2สัปดาห์นะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวเราค่อยแลกสัปดาห์สุดท้ายนะครับเพื่อนๆเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจแลกได้บ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ